สวัสดีค่ะ กลับมากับคลิปความรักของชาวธาตุน้ำนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ชาวธาตุน้ำได้แก่ราศีอะไรบ้างนะคะ ราศีมีน กรกฎ พิจิกนะคะ ช่องนี้จะมีการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยนะคะ แต่ถ้าตัวคุณเองเป็นชาวราศีมีน กรกฎ พิจิก ที่ดูในโหราศาสตร์ไทยมาดูช่องนี้แล้วก็ใช่เช่นกัน ยินดีต้อนรับค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าคลิปของความรักของชาวธาตุน้ำนะคะ เดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นอย่างไร และนี่คือ random clip นะคะ มีสิทธิ์ที่จะตรงได้และไม่ตรงได้นะคะ ยังไม่ใช่ดวงส่วนตัว ถ้าได้ไพ่ไม่โอเค ไม่ต้องเก็บไปเครียดนะจ๊ะทุกคน ไม่มีปัญหานะ ดูซิขอไพ่พลังงานหลักนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำหน่อย 8ถ้วย 8ถ้วย ตัวคุณเองเป็นชาวธาตุน้ำและตัวเขาก็อาจจะมีธาตุน้ำด้วยเหมือนกัน มีกรกฎพิจิก เป็นความสัมพันธ์ของคนที่เรามีความรู้สึกว่า เราพยายามเป็นอย่างดีแล้ว หรือใครคนนึงพยายามอย่างดีแล้ว แล้วมันไม่ประสบความสำเร็จนะคะ เลือกที่จะหันหลังเดินจากมา เพราะว่ามันไม่ได้อย่างที่สมควรที่จะได้นะฮะ มันได้ไพ่8ถ้วยขึ้นมานะ ถอดใจเนี่ย นะฮะ ความสัมพันธ์สำหรับบางท่านคือภาวะการถอดใจ คุณถอดใจไปแล้วหรือเปล่า ชาวธาตุน้ำ เพราะคุณมีความรู้สึกว่า ดีลกับคนนี้ ดีลกับคนที่มานึกถึงแล้วมาดูคลิปแล้ว คงไม่ work นะคะ ไหนดูซิ บางท่านเป็นคนเดินออกมาเอง บางท่านเขาเดินจากไป นะ ไหนดูซิ เรื่องราวในอดีตคุณกับเขาเป็นยังไง 6ดาบ บางท่านเดินอย่างต่อเนื่องนะคะ ออกมาอย่างต่อเนื่องเลย ออกมานานแล้วค่ะพี่ค่ะ และสตรองมาก ออกมาทั้งที่ยังรักอะ คลิปนี้เป็นคลิปสำหรับชาวธาตุน้ำที่ move on โอเคนะ เป็นความสัมพันธ์ที่พี่มองว่าคุณลงทุนกับมันไปเยอะมากๆแล้วนะคะ มีความคิดถึงอยู่จริงๆ บางครั้งบางความสัมพันธ์มีการไปไปกลับๆกันตลอด แต่ว่าทุกครั้งที่กลับอ่ะ คุณก็มีภาวะไปอีก เพราะคุณมีความรู้สึกว่าเราไม่สามารถไปต่อเขาได้ ทั้งๆที่เราอยากจะไปกับเขาอ่ะ แต่คุณก็ต้องเก็บของกลับบ้านเองบ่อยๆมากเลยอ่ะ นะ เก็บของ เก็บความรู้สึก เก็บอะไรดีๆ กลับอยู่บ่อยๆ เพราะคุณมีความรู้สึกว่าคุณเสียใจไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วอ่ะ คุณรักเขาเต็มที่แล้วอ่ะ ความสัมพันธ์ที่คุณมี นะ คุณเริ่มเข้มแข็ง คุณเริ่มพยายามที่จะอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองนะฮะ คุณพยายามแล้วนะ คุณพยายามแล้ว ไหนมาดูซิ ว่า แล้วสถานการณ์ปัจจุบันมันเป็นอย่างไรขอไพ่หน่อยนะคะสถานการณ์ปัจจุบันมันเป็นอย่างไรนะคะ มีไพ่7ดาบ มี7ดาบมี7ไม้โอ้พี่มองว่าบางคนเลือกที่จะบล็อกอะ เลือกที่จะบล็อกเลือกที่จะหนีนะคะ ตัวเขาเนี่ยพี่เมย์มองว่าเขาปรับตัวนะเขาปรับตัวนะ เขาเริ่มเข้าหาคุณในขณะที่ตัวคุณเนี่ย ไม่เป็นไรจ้ะมันขึ้นควีนถ้วยคิงถ้วยด้วยนะ เขาคนนี้เปลี่ยนไปนะเขาเข้าหาคุณมากขึ้นแต่ตัวคุณอาจจะไม่ได้อยู่รอรับหรือมองดูตรงนั้นแล้วว่าคุณไม่ได้อยากได้แล้วนี่ หน้าไพ่อะนะคะไพ่เจ็ดดาบไพ่เจ็ดไม้บางคนแบบถอยออกมาเงียบๆเลยอะคือไม่ได้บอกลาสักคำอะนะคะแล้วไม่ได้สนใจด้วยว่าเขาจะทำยังไงเขาจะพยายามจะแสดงออกถึงอะไรอะไรอย่างเงี้ย นะ เพราะว่าส่วนหนึ่งคุณคงมีความเชื่ออย่างหนึ่งแหละว่าแบบ ให้โอกาสหลายครั้งแล้วถ้าเปลี่ยนคงเปลี่ยนได้ไปนานแล้วอะไรประมาณนี้ด้วยนะ เพราะ8ถ้วยมัน8ถ้วยมันเป็นไพ่ของคนที่แบบเชื่อเถอะว่าได้แค่นี้ ไม่แล้วไม่ลงทุนเพิ่มอะไรแบบนี้นะ ขอไพ่ให้หน่อยว่าความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาเป็นอย่างไรคะชาวธาตุน้ำ Hierophant ปรง <laughs> ปรงไปแล้ว นะ Hierophant the World บางท่านรู้สึกว่าคนนี้เป็นคู่บุญ โอ้10ถ้วยก็มา คนนี้ คู่บุญคู่บารมีโอ้2ถ้วย แล้วก็ไพ่1เหรียญ เดี๋ยวนะไพ่7เหรียญ ไม่แน่ใจว่าชาวธาตุน้ำปัจจุบันคุณอาจจะไม่ได้ฝักใฝ่กับคนนี้แล้วหรือเปล่า เหมือนคุณไปอธิษฐานขอคู่อ่ะ ขอคนใหม่อ่ะ ไหนดูซิหรือบางท่านก็คนนี้แหละ แต่ขอให้เริ่มต้นใหม่ไหนดูซิ เขาเรารู้สึกไงกับคุณชาวธาตุน้ำ Strength โอเค The Chariot ราศีสิงห์ราศีกรกฎได้ราศีพฤษภ ควีนเหรียญโอเค1ไม้คุณมี1เหรียญเขามี1ไม้นะThe Star และไพ่4เหรียญโอเค มาดูกัน ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขานะเอาต่อเขาแล้วกัน หรือพี่เมย์อ่านแบบอันแรกก่อนดีกว่าบางท่านเนี่ยถ้าคุณไม่ได้ถ้าคุณเป็นคนที่เลือกที่จะถอดใจจากคนนี้จริงๆแปลว่าคุณเลือกที่จะไปวางหมากหรือไปลงทุนกับความสัมพันธ์ใดๆความสัมพันธ์ใหม่แล้วอะ เพราะส่วนหนึ่งคุณมีความรู้สึกว่าคนคนนี้อาจจะ เลือกอาจจะไม่สามารถมอบหรือตอบโจทย์ในสิ่งที่คุณต้องการได้บางท่านเลือกที่จะไปแล้วแล้วก็ ฉันจะไปลงทุนกับคนใหม่ บางท่านไปอธิษฐานขอพรไปเรียบร้อยกับเทพกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางคนทำบุญกับพระก็ขอ นะคะขอให้ได้มีครอบครัวคุณตั้งเป้าใหม่คุณตั้งเข็มทิศใหม่ซึ่งอาจจะไม่ใช่คนนี้เคสแรกเคสที่2บางท่านเลือกที่จะเป็นคนนี้แหละแต่คุณมีเป้าหมายมากขึ้น คุณทำดีมากขึ้นคุณทำดีโดยการมีความสุขกับตัวเอง เพราะส่วนหนึ่งคุณเชื่อมากว่า ถ้าไม่ใช่คนนี้มันเป็นคนอื่นไม่ได้อะ คุณลงทุนกับเขาไปเยอะแล้วอะถามว่าคุณจะลงทุนกับเขาอีกสักครั้งหนึ่ง ถามว่าคุณจะทุ่มเทในความสัมพันธ์นี้ไหมพี่ว่าไม่คุณเลือกที่จะอยู่ที่ที่นิ่งๆแล้วก็ใช้ชีวิตของตัวเองให้มีความสุขโดยมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่า ถ้าเขาคือคนที่ใช่เขาจะกลับมาหาคุณเอง อันนี้คือเคสที่2สำหรับคนที่ยังไม่ได้ move แบบเต็มที่นะคะมาดูซิว่าเป็นอย่างไรนะคะ ความรู้สึกของเขานะคะ ที่มีต่อคุณชัดเจนว่ามันมีความคิดถึงแน่นอนแต่สิ่งหนึ่งที่เขารู้คือเขาเชื่อว่าคุณไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วอะบางท่านมีการบล็อกมีการปิดกั้นแล้วก็เลือกที่จะไม่คุยนะคะตัวเขาเองยังเฝ้าคาดหวังถึงโอกาสครั้งใหม่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่นะเขาอยากมีมันอยู่อะแล้วก็อาจจะมีรูปแบบการ take action ใหม่ๆหรือการทำความรู้จักกันใหม่อีกครั้งในสิ่งที่ไม่ใช่แบบเดิมเพราะคุณเป็นคนที่ เขา proof แล้วนะพิสูจน์แล้วว่าคุณเป็นคนจริงใจอะ คุณเป็นคนมีค่าคนหนึ่งในชีวิตของเขานะเขายังอยากมีคุณไว้ ไม่อยากแบ่งใครหรอกเอาจริงๆก็หวงแหละ ไม่อยากแบ่งใครหรอกนะคะเพราะว่ามันหาไม่ได้ง่ายๆคนแบบคุณน่ะ feel ประมาณนี้ค่ะ feel ประมาณนี้ โอเคไหนดูซิว่า แล้วเขาต้องการให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางไหน นะคะชาวธาตุน้ำเขาต้องการให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางไหน มีไพ่5ดาบ ไหนดูซิมีไพ่5เหรียญ5ดาบ5เหรียญและไพ่เดอะฟูลโอเค และไพ่เด็กถือเหรียญหน้าไพ่เนี่ยยังอยากให้ประคับประคองความสัมพันธ์นี้ไปด้วยกันแล้วก็นึกถึงโมเมนต์ดีๆ ที่คุณและเขาเคยมีร่วมกันบางท่านรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยเรียนนะ ผ่านช่วงเวลากันมานานบางท่านแบบความสัมพันธ์มันยาวนานอ่ะเป็น10ปีหรือบางท่านอยู่ในโหมดที่ไม่เอาดราม่าพี่เมย์มองว่าอย่างนี้ไม่เอาการหนีหายไม่เอาเรื่องน้อยใจไม่เอาเรื่องอกหักไม่เอาเรื่องดราม่า นะคะคนคนนี้ขอแค่ให้คุณกลับไปเป็นคนที่น่ารักคนเดิมในอดีตอะ เด็กถือเหรียญ ภาพคุณในอดีตมันคงน่ารักมาก หมายถึงนิสัยนะหรือความ take care การเอาใจใส่ของคุณ จากเด็กถือเหรียญมันกลายมาเป็น queen ถือเหรียญแล้วไงพอ queen ถือเหรียญเนี่ยเป็นคนที่ เลือกที่จะอยู่ในที่นิ่งๆแล้วไม่ได้เข้าหาไม่ได้อะไรแล้วแต่เขาคิดถึงภาวะการเป็นเด็กถือเหรียญของคุณนะ พี่ไม่ได้มองว่าเขาคิดถึงความดื้อความซนของคุณหรอกแต่พี่มองว่าเขาคิดถึงความเอาใจใส่ ของคุณ ประมาณนี้ค่ะ ดูซิว่า ขออนุญาตถามว่าเขาคุยกับคนอื่นในรูปแบบเดียวกับคุณไหม ขออนุญาตถามนะคะ Knight ถือดาบ ไพ่ Temperance ไพ่8เหรียญ แล้วก็ไพ่1ถ้วย หน้าไพ่เนี่ยพูดเลยนะ ว่ามีคนเข้ามาคุยกับเขาเรื่อยๆ แต่เขาไม่ได้ปลื้มอ่ะ ไม่ได้ชอบ เขาคุยไปเพราะว่ามันจำเป็นต้องคุยนะ8เหรียญคือไพ่ของการทำอะไรซ้ำๆ แต่8เหรียญเวอร์ชันเนี้ย คือมันไม่ได้เต็มใจอ่ะ มีคนเข้าหาเขาเยอะเกินไป พุ่งเข้าชนเยอะแยะมากมาย มีคนเปลี่ยนถ่ายในชีวิตเขาน้อยคนที่จะอยู่ในใจเขามาเป็นระยะเวลานานแบบคุณ คนผ่านมาแล้วผ่านไปเยอะมากเลย ฉาบฉวยเยอะมากเลยค่ะ แล้วเขาก็ไม่ได้มีความสุขกับการที่จะต้องสตาร์ทในการคุยกับคนใหม่ๆ บ่อยๆขนาดนั้น แต่ว่าเขาก็ต้องคุย เพราะพี่มีความรู้สึกว่ามันอาจจะเกี่ยวเนื่องเกี่ยวโยงกับเรื่องของผลประโยชน์ แล้วก็หน้าที่การงานด้วย แล้วก็หลายๆคนเข้าหาเขา เพราะพี่มีความรู้สึกว่าคนที่คุณมานั่งดูอยู่เนี่ย ค่อนข้างหน้าตาดี แล้วก็เป็นสเปคของท้องตลาด <laughs> ใครๆก็ชอบอะ feel นั้นนะคะ ซึ่งโทษเขาไม่ได้นะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ commitment หรือปรับความเข้าใจกับเขาไหมนะคะ 9ไม้ ไพ่บอกไปปลดบล็อกก่อนไหมจ๊ะ 9ไม้ในถ้วยโอเค 1ดาบ และไพ่เด็กถือดาบ หน้าไพ่มีเกณฑ์นะคะ ถ้าสามารถแก้ไขปัญหาสถานการณ์ที่ตอนนี้มันเป็นกำแพงซึ่งกันและกันอยู่ คุณและเขาจะได้มีโอกาสพูดคุย แล้วก็เปิดใจ พี่มองแบบนั้นนะ มีโอกาสเปิดใจแล้วก็คุยกันตรงๆอ่ะนะคะ แต่อยากจะให้คุยกันด้วยเหตุผลนะ เพราะว่าถ้าความสัมพันธ์เนี้ยมันใช้อารมณ์เนี่ย มันก็จะจบเหมือนที่ผ่านมา บางท่านพูดทุกอย่างที่อยากจะพูดเลย พี่เชื่อว่าลองพูดเฉพาะสิ่งที่จำเป็นต้องพูด คือพูดให้มัน get the point อะ ไม่เอาน้ำ เอาเนื้อเลย แล้วพูดด้วยกันดีๆ แบบไม่ใส่อารมณ์ พี่เชื่อว่าความสัมพันธ์นี้มันจะมีโอกาสที่จะดีได้ มันมีโอกาสที่จะดีได้นะคะ เพราะว่าเขายังอยากเป็นเพื่อนอยู่ เขายังอยากเป็นเพื่อนอยู่นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาหน่อยนะ บางท่านบอกไม่เอาแล้วค่ะพี่เมย์ หนูกลับไปก็คือไปแล้วค่ะพี่ <laughs> บางท่านคือจะเลิกอย่างเดียว จะเลิกอย่างเดียว ไหนดูซิ 2ดาบ คิงดาบ มันมีความลังเลอยู่จริง ไม่แปลกหรอก เพราะว่าเขาเคยทำให้คุณผิดหวังเสียใจอ่ะ นะบางท่านมีเกณฑ์ที่ไปทำดีกับเพื่อนเรามากกว่าตัวเราอีกบางท่านมีเกณฑ์ของความสัมพันธ์ที่เป็น third party อ่ะอันนั้นก็ต้องเข้าใจว่ามันไม่ work นะคะแต่พี่มองว่าในส่วนของแนวโน้มความสัมพันธ์เนี่ยมันจะได้มีการปรับความเข้าใจกันแต่ว่าพี่มองว่าจะไม่ได้รับการเปิดใจ 100% เพราะคุณเชื่อว่าคนที่เคยแทงคุณยังไงก็ยังแทงคุณอยู่วันยังค่ำ ดาบเนี่ยมันอาจจะถูกดึงออกไปแล้วนะแต่คุณยังคงปักตัวเองอยู่อย่างนั้นนะ หรือบางครั้งเขายังแค่ถือดาบไว้ในมือเองแต่สิ่งที่ทำคือฉันแทงล่วงหน้าแล้วจ้ะฉันแทงล่วงหน้าก่อนเลย อะไรแบบนี้ได้ด้วย นะคะ ไหนมาดูซิ ว่าแล้วเขาอยากบอกอะไรกับคุณชาวธาตุน้ำ ความสัมพันธ์นี้ถ้าลดสถานะเป็นเพื่อนกันพี่มองว่ายังคุยได้นะ มองว่ายังคุยได้นะ ได้แต่น้อยใจรู้ไหมนั่นนะ เนี่ยตัวเขาก็น้อยใจ นะคะ ไม่ต่างกับคุณนะพี่มองถ้าคนกองนี้ขี้น้อยใจที่ได้แม่ไพ่เนี่ยหยุดมองโลกในแง่ร้ายสักที อย่างน้อยๆคืออาจจะเรียกว่าหยุดมองเขาในแง่ร้ายก็ได้นะ นะ รอได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวเขาอาจจะมีการกลับมาแล้วก็ขอปรับความเข้าใจกับคุณแหละแต่ว่ามันอาจจะต้องใช้ระยะเวลา นะคะ ที่เงียบไปเพราะยังหาทางออกให้กับความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ คุณต้องรอเขาหน่อยคุณต้องให้โอกาสเขาหน่อยนะคะ สำหรับใครที่อยากรอ แค่เรารักกันมันยังไม่พอแล้วก็ใต้สำรับนะคะได้หมั่นคอยดูแลและรักษาดวงใจเก็บเอาไว้จนวันที่ฉันเคียงคู่เธอ มาดูซิกองเนี้ย พี่จะ เปิดเพิ่มให้ ว่าดูซิว่าถ้าเลือกที่จะรอต่อไปจะเป็นอย่างไร ความสัมพันธ์นี้ถ้าเลือกที่จะรอต่อไปจะเป็นอย่างไรนะคะ6เหรียญโอเค คิงเหรียญ ไพ่5ถ้วยไพ่9ดาบหน้าไพ่เนี่ย บอกไว้ก่อนว่าคนคนนี้เขายังไม่เปลี่ยนเขายังเป็นคนคนเดิมนะ ที่ตัวคุณเองเคยทุกข์เคยคาดหวังพี่มองว่าความสัมพันธ์นี้คุยกันได้ดีๆเบาๆคุยได้แต่ถ้าคาดหวังเนี่ยคุณจะเสียใจเพราะเขาไม่เปลี่ยนเขายังไม่เปลี่ยนนะเขาเชื่อว่า สถานะที่เขาเคยมอบให้คุณได้ล่าสุดเขาก็ยังคงมอบสถานะอยู่และยังไม่พร้อมที่จะลุกไปไหนด้วย แล้วถ้าคุณเลือกที่จะไปเริ่มต้นใหม่มีความสัมพันธ์ครั้งใหม่ล่ะจะเป็นอย่างไร2เหรียญ ไพ่ The Moon โอเค ไพ่8ดาบ ไพ่ Justice หน้าไพ่คุณยังไม่พร้อมมีใครเนี่ย ตัวคุณเองนี่แหละ ที่ยังไม่พร้อมจะเริ่มต้นใหม่สำหรับบางท่านที่ยังรักคนเก่าอยู่ คุณยังคิดถึงเขาอยู่ คุณเป็นคนที่ไม่ได้เปิดให้ใครเข้ามาในชีวิตคุณง่ายๆด้วยอะแล้วพอเปิดมาก็ดันมาเจอคนเนี้ยที่มันก็เลยเป็นความรักที่ฝังใจนะคะ เป็นความรักที่ฝังใจ คุณก็ยังไม่พร้อมอะพี่มอง คุณก็ยังไม่พร้อมถึงแม้ว่าอาจจะมีคนสามารถเข้ามาสร้างความจริงจังให้คุณได้ แต่ว่าตัวคุณเองเลือกที่จะ ขออยู่ตรงนี้ก่อนดีกว่า อาจจะเป็นตัวคุณเองที่ไม่พร้อมเองค่ะชาวธาตุน้ำ แล้วก็ จบไปแล้วนะคะกับคลิป ของชาวธาตุน้ำประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe Like Comment จ้ะ อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครนะคะ ในส่วนของรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดมาได้นะคะ ที่มุมบนขวามือเดี๋ยวพี่ดูให้สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีจ้ะ